เค้กกะทิมะพร้าวอ่อนหอมๆ นุ่มๆ ฟูๆ ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก ไม่มีเครื่องตีไข่ก็ทำได้ ไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งสาลีบัวแดง 150 กรัม ผงฟู 7 กรัม น้ำตาลทราย 90 กรัม เกลือป่น 2 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์3 3 ฟอง น้ำมันรำข้าว 50 กรัม กะทิ 100 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วให้ใส่เนื้อมะพร้าวสับละเอียดลงไป 50 กรัม แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะ พักแป้งไว้ 20 นาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วไปใส่พิมพ์ ขนาดพิมพ์ของเบลคือเบอร์ 3217 ใส่ขนมลงไปให้ได้ 90% ของพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปนึ่งกันได้เลย น้ำสำหรับนึ่งใส่ 2-3 ข้อนิ้ว น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆก่อนนำขนมขึ้นนึ่งค่ะ นึ่งไฟแรง 13 นาที เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดพิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้นะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ